หางดงหมูกระทะบริการท่านด้วยบุฟเฟ่ต์หมูกระทะที่แสนอร่อยด้วยน้ำซุปที่นุ่มละมุนน้ำจิ้มที่กลมกล่อมพร้อมด้วยของทะเลที่สดวันต่อวันรวมทั้งเนื้อวัวเนื้อหมูเนื้อปลาปลาหมึกมีให้ท่านได้มาอิ่มกันอย่างไม่จำกัดเวลารวมทั้งน้ำดื่มน้ำหวานเพียงท่านจ่ายกันคนละ สองร้อยสามสิบเก้า บาทท่านก็เข้าไปลุยกันได้ ศาสตราจารย์เชี่ยวชาญพิเศษนายแพทย์บรรณกิจโลจนาภิวัฒน์คณบดีคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ เป็นประธานในพิธีเปิดนิทรรศการบริการวิชาการสู่ชุมชน เนื่องในโอกาสครบรอบ หกสิบห้า ปีคณะแพทยศาสตร์มช.เรื่องวันต้อหินโลกโดยมีรองศาสตราจารย์นายแพทย์ดิเรก ผาติกุลศิลาหัวหน้าภาควิชาจักษุวิทยาคณะแพทยศาสตร์มช.กล่าวรายงานวัตถุประสงค์ของการจัดงานเพื่อให้บริการวิชาการและให้ความรู้สู่ประชาชนรวมถึงให้บริการตรวจคัดกรองภาวะต้อหินแก่ประชาชนที่เข้าร่วมกิจกรรม โดยภายในงานมีเสวนาในหัวข้อต้อหินน่ากลัวไฉนรู้เท่าทันคัดกรองได้ป้องกันภาวะตาบอดถาวรวิทยากรโดยศาสตราจารย์ดอกเตอร์แพทย์หญิงเกษราพัฒน์ธนพิทูลผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์ดำรงวิวัฒน์วงศ์วนวา และผู้ช่วยศาสตราจารย์แพทย์หญิงธิดารัตน์ลีอังกูลเสถียรพร้อมให้บริการตรวจและให้คำแนะนำเกี่ยวกับสุขภาพดวงตาและภาวะต้อหินให้แก่บุคลากรคณะแพทยศาสตร์มช.และผู้ที่สนใจโดยทีมแพทย์วิทยากรและบุคลากรจากภาควิชาในวันที่ สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ บริเวณโถงชั้น หนึ่ง อาคารเฉลิมพระบารมี คณะแพทยศาสตร์ มช.สินชัยพัชรธนาพร เรียบเรียงวริศราทินนา รายงาน